วันที่ 30 พฤศจิกายน plan ของพวกเราคือเที่ยววัดทอง วัดเงิน และจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีอีกหลายจุดในเมือง KYOTO จุดหมายถัดไปคือวัดกิงคะคุจิ หรือวัดเงิน เดินทางจากหน้าศาลเจ้าคิตาโนะเทมมังกูด้วยรถบัสสาย 203 แบบตรงๆยาวๆต่อเดียว ราคา 230 เยนเหมือนเดิม ระหว่างทางจะผ่านพระราชวังอิมพีเรียล KYOTO แม่น้ำคาโมะ ชมวิวเพลินๆจนมาลงที่ป้ายกิงคะคุจิมิจิ รวมใช้เวลานั่งรถเกือบๆครึ่งชั่วโมงครับ เมื่อลงจากรถแล้วยังต้องเดินไปที่วัดต่ออีกประมาณ 600 เมตร ซึ่งก็มีป้ายบอกทางอยู่เป็นช่วงๆครับ เมื่อเริ่มเข้าใกล้วัดมากขึ้น ก็จะเริ่มมีร้านค้าอยู่สองข้างทาง ซึ่งให้ฟีลคล้ายๆกับวัดน้ำใส แต่มีคนเดินอยู่น้อยกว่ามากๆครับ ในที่สุดก็เดินมาถึงหน้าวัดกิงคาคุจิแล้ว วัดเปิด 8:30 ถึง 5 โมงเย็น มีค่าเข้าชมคนละ 500 เยนครับ วัดกิงคาคุจิ หรือชื่อทางการคือจิโชจิ ถูกสร้างขึ้นโดยโชกุนอาชิกางะโยชิมาสะ มีโครงสร้างที่เลียนแบบมาจากวัดคิงคาคุจิ ซึ่งสร้างโดยโชกุนอาชิกางะโยชิมิสึผู้เป็นปู่ ที่นี่ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกเช่นกัน อาคารสำคัญของที่นี่คือตำหนักกวนอิม หรือที่รู้จักกันในชื่อศาลาเงิน ที่ชื่อนี้เพราะมีความตั้งใจจะปิดหุ้มตัวศาลาด้วยแผ่นเงิน แต่การก่อสร้างมีอันล่าช้า จนผู้ก่อตั้งเสียชีวิตไปก่อนที่จะสร้างเสร็จ เชื่อว่ารูปลักษณ์ที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ยังคงเหมือนกับครั้งสุดท้ายที่ผู้ก่อตั้งได้เห็น ซึ่งการคงรูปลักษณ์นี้ไว้แสดงให้เห็นถึงแนวคิดเรื่องความงามที่ไม่สมบูรณ์แบบหรือวาบิซาบิครับ กองทรายรูปทรงกรวยนี้ชื่อโคเกสึไดหรือลานชมจันทร์ ส่วนลานหินทรายที่ถูกตกแต่งอย่างเป็นระเบียบนี้เรียกว่ากินฉะดัน แปลแบบตรงตัวว่าหาดทรายสีเงินครับ ถ้าเดินตามทางมาเรื่อยๆ จะมีทางเดินขึ้นไปบนเนินเขา ซึ่งก็ไม่สูงเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับหลายๆที่ที่เคยผ่านมาในทริปนี้ เมื่อเดินมาถึงด้านบนสุด ก็จะสามารถชมวิวของวัดและเมือง KYOTO ได้ครับ สำหรับผมวัดนี้ภาพรวมดูเรียบๆไม่หวือหวาแต่ก็เป็นอีกที่ที่ผมชอบบรรยากาศเพราะให้ความรู้สึกที่สงบร่มเย็นคนก็ดูไม่ได้วุ่นวายจนเกินไปครับ พวกเราใช้เวลาอยู่ในวัดเงินแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ออกเดินทางไปยังจุดหมายถัดไปคือวัดเอคันโดซึ่งจริงๆจะนั่งบัสไปก็ได้แต่ผมจะขอเดินเลียบถนนสายนักปราชญ์เพื่อเก็บภาพบรรยากาศไปด้วยครับถนนสายนักปราชญ์คือเส้นทางที่นิชิดะคิทาโร่นักปรัชญาชาวญี่ปุ่นใช้ในการทำสมาธิเป็นประจำระหว่างเดินทางไปกลับมหาวิทยาลัย KYOTO เป็นทางเดินเลียบคลองส่งน้ำทะเลสาบบิวะตามทางจะมีต้นซากุระอยู่เป็นส่วนใหญ่จึงจะเห็นได้ว่าตอนที่พวกเราเดินอยู่นี้ใบไม้บนต้นคือแห้งมากๆแต่ก็ยังมีต้นเมเปิลแซมอยู่ไม่กี่ต้นให้พอได้มีสีสันบ้างครับ ในตอนที่พวกเราเดินอยู่นี้เป็นเวลาเกือบๆบ่าย 2 โมงที่ถึงแม้อากาศโดยรวมจะเย็นแต่แดดก็แรงมากๆนี่จึงเป็นครั้งแรกที่ผมเริ่มรู้สึกท้อกับการเดินอยู่หน่อยๆหลังจากผ่านทริปมา4 วันครับ เมื่อค่อยๆเดินตามทางมาในที่สุดก็ถึงวัดเอคันโดสักทีแค่ตรงทางเข้าวัดก็รู้สึกได้ถึงความหนาแน่นของทั้งคนและใบไม้เปลี่ยนสียังไม่ทันได้ซื้อตั๋วเข้าชมวัดก็ได้ภาพก่อนแล้วครับ ในช่วงที่พวกเราไปวัดจะเปิด2ช่วงทั้งกลางวันและกลางคืนผมที่มาถึงตอนบ่ายๆก็มีค่าเข้าชม 1,000 เยนต่อคนครับ วัดเอคันโดหรือชื่อทางการคือเอคันโดเซนรินจิเป็นวัดพุทธนิกายโจโดหรือนิกายสุขาวดีที่มีชื่อเสียงในฐานะจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีเพราะมีต้นเมเปิลอยู่ในวัดกว่า 3,000 ต้นซึ่งในวันที่ผมไปต้นเมเปิลก็ล้วนเปลี่ยนสีมีทั้งสีแดงส้มเหลืองคละเคล้ากันไปมองไปทางไหนก็เจอครับ
เยอะมาก แดงเยอะมากจริงๆ
ถ้าเดินตามทางเล็กๆที่เลียบศาลาใหญ่ไปจะเจอป้ายทางขึ้นเจดีย์ทะโฮโตซึ่งตัวอักษรเหมือนที่โจจากโคจิที่เราเพิ่งไปมาเมื่อวานเป๊ะๆแล้วก็เหมือนภาพที่ฉายซ้ำอีกครั้งผมเดินขึ้นบันไดเพื่อมาชมวิววัดณเมือง KYOTO อีกแล้วครับ เมื่อเต็มอิ่มกับวิวด้านบนแล้ว จุดถัดไปที่ผมเดินมาชมคือสระน้ำโฮโจ ที่มีวิวสะพานทอดไปหาศาลเจ้าบนเกาะกลางสระน้ำ รายล้อมไปด้วยใบเมเปิลสีสันสดใส น้ำในสระก็ใสพอที่จะเห็นปลาคาร์ฟแหวกว่าย เพิ่มความมีชีวิตชีวาเมื่อได้ชม มองขึ้นไปก็จะเห็นเจดีย์ทะโฮโตที่เพิ่งเดินขึ้นไปชมวิวมา สำหรับผมบริเวณสระน้ำนี้สวยมากๆครับ ถ้าผมได้มาวัดนี้เป็นที่แรกในทริป ผมคงจะรู้สึกว้าวกับที่นี่มากๆ แต่ในความรู้สึกของมนุษย์ introvert ที่เจอใบไม้เปลี่ยนสีมาแล้ว 4 วันแบบผม พอเจอคนที่เยอะขนาดนี้ทำให้ผมเริ่มหมดพลังที่จะอยู่ในวัดนี้ต่อนานๆ จึงออกเดินทางไปวัดสุดท้ายของวันนี้คือวัดนันเซนจิครับ วัด Eikando กับวัดนันเซนจิก็เหมือนเป็นแพ็กเกจเที่ยวคู่กัน เพราะอยู่ห่างกันแค่ 350 เมตรเดินตามทางมาแค่แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ใกล้กันมากๆครับ จุดที่โดดเด่นของวัดนี้ก็คงจะเป็นประตูซัมมง เป็นประตูไม้ขนาดใหญ่ 2 ชั้น มีความสูง 22 เมตร กับอีกจุดหนึ่งคือซุยโรคาคุ เป็นสะพานคลองส่งน้ำจากทะเลสาบบิวะไปยังเมือง KYOTO ตัวสะพานใช้อิฐแดงเป็นส่วนประกอบ มีส่วนโค้งคล้ายซุ้มประตูโรมัน ได้กลิ่นอายความเป็นตะวันตกเข้ามาผสมผสาน สวยแปลกตาไปอีกแบบครับ จริงๆพื้นที่ในเขตวัดยังประกอบด้วยวัดย่อยๆอีกหลายแห่ง เช่น วัดนันเซนอิน วัดเทนจูอัน วัดคงจิอิน พื้นที่ส่วนใหญ่สามารถเดินชมได้ฟรี ยกเว้นบางจุด เช่น ชั้น 2 ของประตูซัมมง มีค่าเข้าชมประมาณ 600 เยน หรือในวัดนันเซนอิน มีค่าเข้าชม 400 เยนครับผมที่เริ่มหมดพลังกับการเที่ยวร่วมกับคนจำนวนเยอะๆแล้ว ก็ขอเดินเล่นชมเฉพาะจุดที่ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มครับ พวกเราชมบรรยากาศที่นี่จนเกือบ 4 โมงเย็น ก็จะเดินทางกลับโรงแรมเพื่อพักผ่อน โดยเดินออกจากวัดนันเซนจิไปขึ้นรถไฟใต้ดินที่สถานีเคอาเกะ ระยะทางประมาณ 750 เมตร ระหว่างทางเดินไปสถานีรถไฟจะผ่านเนินเคอาเกะ เป็นเส้นทางรถไฟสายเก่า อดีตใช้สำหรับลากเรือบรรทุกสินค้าที่ล่องมาตามคลองส่งน้ำบิวะ ปัจจุบันเป็นหนึ่งในจุดชมซากุระยอดนิยมของ KYOTO ครับ เมื่อมาถึงสถานีเคอาเกะแล้วก็มุ่งหน้ากลับสถานี KYOTO โดยต้องเปลี่ยนขบวนรถ1ครั้งที่สถานีคาราซุมะโออิเกะรวมราคา 260 เยนต่อคนสิริรวมวันนี้ตั้งแต่เช้าจนกลับมาถึงโรงแรมผมเดินไปทั้งหมด 21,000 กว่าก้าวครับ
สามารถรับชมคลิป KYOTO แบบแผนเที่ยวเต็มวันได้ที่ playlist ด้านขวาบน ส่วนขวาล่างเป็นรวมคลิปเที่ยว KYOTO ทั้งหมด และซ้ายล่างเป็นคลิปเที่ยวญี่ปุ่นทั้งหมดในช่องครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับชมบ้างนะครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ